สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ ประจำวันที่ 31 มกราคม 2566 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราคม ก็หลายคนเงินเดือนน่าจะออกแล้ว ก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะ ทุกวันนี้เงินค่อนข้างที่จะหายากนะ ใครที่มีงานอยู่แล้วก็ทำงานก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งแบบคิดปรับเปลี่ยนหรือแบบไปทำอย่างอื่นเลย มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคะ เสี่ยงในอนาคตว่าเราจะอยู่หรือจะไปแค่นั้น แต่ถ้าเราคิดว่าในเมื่อเราทำงานประจำมาแบบเบื่อแล้ว เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเป็นนายของตัวเอง อันนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จละกันนะคะ ส่วนการแจกของเราในวันนี้ วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะ ปกติก็แจก 18 บาท 19 บาท 20 บาท 25 บาท ขึ้นอยู่กับคนดู วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือน ก็แจกพิเศษหน่อย อ่ะ แจกตามนี้ละกัน วันนี้จะแจกแบบรวมนะคะ อยู่ที่ 50 บาท ประเภทการสุ่ม ไม่ใช่ <laughs> จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด 48 คน อันนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว การสร้างซองหมายถึงสร้างให้ดูนะคะ ไม่ได้สร้างให้ทำตาม ส่วนใครที่เผลอไปกดสร้างซองแล้วก็ไม่ต้องตกใจ ให้เราไปดูซองของเรานะ เดี๋ยวมันจะมีบอกว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่ ถ้ามันหมดอายุแล้วเราก็รอแล้วก็เดี๋ยวจะมีเงินเข้า wallet ของเราทันทีนะคะ อันนี้ไม่เสียเงินนะ ส่วนเวลาในการรับอั่งเปาในวันนี้ วันนี้ก็แจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21 นาฬิกา 8 นาที ใครดูจบแล้วก็มารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงละกันนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ